สียหลัก แทรกแซงเรื่องราวหัวใจ อยู่มามือหนึ่ง ฮักกันดีแต่เกิดเรื่องไง นางเอกผู้สาวของอ้ายเริ่มเปลี่ยนไป บ่คือเก่า คงเป็นมือที่สามนิรันดร์นาม
น้องอ๊อฟเหมือนง่วงๆเมื่อคืนนอน
มาพังฮักเฮา
5:30นะฮะ
คงสิเป็นย้อนเขา
ต้องปรับใหม่แล้ว
ที่เข้ามาในบท
มาวันอัวมาดิ
นิทาน พระเอกของเรื่องราว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้มาทักทายกันนานเลยนะครับ
ออกตามหาถึงต้นต่อ
สุดยอด
บทผู้ร้ายเป็นไผนอ อยากสิพ้ออยากสิเห็น จนมือหนึ่งได้หูได้เห็นว่าเป็นไผ บ่แม่นย้อนเขาเป็นย้อนเจ้าให้ใจเขาไป เรื่องราวของบทผู้ร้ายเป็นนางเอกอายทำร้ายอายเอง เจ้านั้นมันเก่ง คงบ่ฮู้ถ้าบ่ได้เห็น ตัวแสดงที่เป็นเจ้านั้นเล่นได้อย่างแนบ
เนี่ยเดี๋ยวให้จานเอร้องให้ฟังด้วย ท่อนนี้ร้องได้ป่ะเนี่ย
เพลงหยัง
นิทานน้องอ้าย
เรื่องนิทานตอนจบสอนให้ฮู้ว่า
เยอะ
จำเนื้อไม่ได้
หากว่าไผเข้ามา
มันมีเหนือไอ้นี่ป่ะเนาะ
บ่ต้องระแวง
บ่มี
บ่ต้องสับสน เมื่อสุดท้ายความหักขึ้นอยู่กับคนสองคน
มือสุด
บ่ต้องโทษอีกคน ให้โทษคนที่เป็นของเฮา
หัวทุ่มหนึ่ง อีกชั่วโมงหนึ่งนะฮะ เยอะ นิทานของอ้ายนี่เป็น demo ที่ลงก่อนเฟซอ้ายยังคือเก่านะครับผมป๊าด400,000แล้วตัวนี้
ตอนนี้เพลงนี้ถึงขั้นไหนแล้วครับ
ถึงขั้นไปส่งทำดนตรีแล้วนะฮะส่งทำดนตรีเรียบร้อยแล้วน่าจะก็รอก่อนนะครับนี่รอ master เพลงนี้อยู่ขอบคุณครับผม
เพลงนี้น่าจะมา
มาแรงเหรอฮะ
ครับ
ผมยังไงเอา
<laughs> คิดไม่ทันคิดไม่ทัน
อาจารย์เอเอาเนี่ย
พระเอกของเรื่องราวออกตามหาถึงต้นต่อ
ลองให้ฟังแน่ลองให้ฟังแน่
บทผู้ร้ายเป็นไผนอ อยากสิพ้ออยากสิเห็น
ย่อ
จนมือหนึ่งได้หูได้เห็นว่าเป็นไผ บ่แม่นย้อนเขาเป็นย้อนเจ้าให้ใจเขาไป เรื่องราวของบทผู้ร้ายเป็นนางเอกอายทำร้ายอายเอง เจ้านั้นมันเก่ง คงบ่ฮู้ถ้าบ่ได้เห็น ตัวแสดงที่เป็นเจ้านั้นเล่นได้อย่างแนบเนียน บ่แม่นย้อนเขาเป็นย้อนเจ้าให้ใจเขาไป เรื่องราวของบทผู้ร้ายเป็นนางเอกอายทำร้ายอายเอง เจ้านั้นมันเก่ง คงบ่ฮู้ถ้าบ่ได้เห็น ตัวแสดงที่เป็น
เจ้า
เจ้านั้นเล่นได้อย่างแนบเนียน ตัวแสดงที่เป็น เจ้านั้นเล่นได้อย่างแนบเนียน
ยาสระผมยาสระผมเข้าแล้วครับขอบคุณมากครับผมเยอะมากเลย ยาสระผม เฟซไอคือเก่าคาราโอเกะว่าท่านมีด้วยครับ
เร็วๆนี้ได้ฟังกันแน่นอน
บ่ อ๋อเราจะทำ